สมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยออกโรงชี้แจงกรณีนิกเกอิลงข่าวบิดเบือนเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า EV ในประเทศไทย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆมาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับข่าวนี้นะครับก็เป็นประเด็นร้อนจากฐานเศรษฐกิจโดยสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยหรือ EVAT ได้ออกแถลงการว่าตามที่สำนักข่าว NIKKEI ASIA รายงานว่าขณะนี้ประเทศไทยมีรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายไม่ออกจำนวน 490,000 คันตามข้อมูลของสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าแห่งประเทศไทย EVAT ที่คิดเป็น 63% ของรถยนต์ทั้งหมดในประเทศที่เปิดตัวในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาทางสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยได้ออกมาชี้แจงข้อมูลว่าข้อมูลนี้ไม่ถูกต้องเนื่องจาก EVAT รายงานถึงกำลังการผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารวมของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 490,000 คันโดยอ้างอิงจากกำลังการผลิตรวมของผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า 7 รายที่เข้าร่วมโครงการ EV 3.0 ซึ่งตัวเลขนี้ไม่ได้แสดงถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายไม่ออกจำนวน 490,000 คันซึ่งนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะครับก็ไม่เข้าใจว่าเนื้อข่าวที่บิดเบือนแบบนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเนื่องจากนักข่าวที่มาสัมภาษณ์ก็เป็นคนไทยและตัวเลข 490,000 คันจริงๆเป็นแผนกำลังการผลิตรวม 7 ค่ายที่ลงทุนตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV ในไทยไม่ใช่ยอดของรถยนต์ที่ผลิตออกมาแล้วขายไม่ได้หรือค้างสต็อกตามที่เป็นข่าวซึ่งทาง EVAT นะครับก็มีหน้าที่ประสานความร่วมมือกับหลายหน่วยงานเพื่อผลักดันให้เกิดการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศและส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตพัฒนาและวิจัยยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยไปจนถึงการเผยแพร่และให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชนทั่วไปซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือว่าจงใจบิดเบือนข้อมูลนะครับซึ่งเท่าที่ดูมานะครับก็ไม่แน่ใจว่าใช่ข่าวนี้หรือไม่ซึ่งได้ลงข่าวว่าประเทศไทยและรัฐบาลไทยนะครับจุดชนวนให้เกิดผลกระทบแบบโดมิโนเมื่อเริ่มให้เงินอุดหนุนแก่ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าจากจีนซึ่งเมื่อเกิด Massive Oversupply เป็นการจุดชนวนให้เกิดสงครามราคาในกลุ่มยานยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในและขณะนี้ได้รับผลกระทบจากการลดการผลิตและปิดโรงงานซึ่งมีผู้ผลิตชิ้นส่วนอย่างน้อย 12 รายนะครับต้องปิดกิจการลงเนื่องจากผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าจีนที่ได้รับเงินอุดหนุนซึ่งในข่าวนี้นะครับยังมีการพูดถึงบทสัมภาษณ์ของประธาน EVAT ที่กล่าวกับ NIKKEI ASIA เป็นคนละความหมายกับในฐานเศรษฐกิจโดยสิ้นเชิงหรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลยจากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน
Change the world.
เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand Future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed We're on the NEOTECH Thailand.